โอเคครับก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับ วันนี้นะครับก็จะมานะครับมา สั่งป้ายนะครับป้าย ตัดผมชายนะครับแล้วก็มี เขียนนะครับ จะมีเด็กเล็ก ตัดผมชายนะครับที่เขียนมาจะเอามา ให้เขาทำให้นะครับก็มีตัดผมชายเด็กเล็กสี่สิบนะครับ เด็กโตห้าสิบบาทนะครับผู้ใหญ่หกสิบบาทนะครับวินเทจแฟชั่นนี่หนึ่งร้อยบาท นะครับก็คือ ตัด แค่หกสิบบาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ไม่ได้ตัดแปดสิบบาทตัดหนึ่งร้อยตัดอะไรนะครับตัดหกสิบบาทแค่นั้นนะครับเพราะว่า เอาราคาตามหมู่บ้านนะครับตามหมู่บ้านเนี่ยเขาตัดอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทซึ่ง ถูกมากๆนะครับซึ่งทำให้ ผมเนี่ยคิดหนักพอสมควรนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องเอา ราคาเกณฑ์ตามหมู่บ้าน นะครับหรือต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าหากเอาเกินเนี่ย คนแถวนั้นนะครับจะคาดหวังเรามากเกินไปนะครับซึ่งผมไม่อยากให้ คนที่มาเสียตังค์ในราคาที่สูงกว่าร้านทั่วๆไปในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็ ไม่อยากให้เขาเนี่ยคาดหวัง มากจนเกินไปนะครับ ผมไม่เคยไปตัดกับร้านแถวบ้านเลยนะครับ แถวบ้านที่เนี่ย อันนี้ที่ผมอยู่ก็คือบ้านแฟนนะครับผมไม่เคยไปตัดเลยนะครับไม่เลยไม่รู้นะครับว่าหลัก หลักการของช่างในหมู่บ้านเนี่ยเขาตัดยังไงนะครับมีบริการเสริมพิเศษอะไรหรือเปล่า นะครับของผมเนี่ยก็จะเป็นสายวินเทจนะครับก็เป็นแนวแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ รองทรงนะครับนักเรียนนะครับแล้วก็ วินเทจนะครับที่ผมค่อนข้างถนัดนะครับ two block ประมาณนั้นนะครับ undercut ประมาณนั้นนะครับก็แถว บ้านเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาตัดนะครับก็จะมีแต่แต่รองทรงต่ำรองทรงสูงนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับแล้วก็รองทรงนักเรียนที่เจอบ่อยๆก็มีแค่รองทรงสูงนะครับ รองทรงสูงนักเรียนที่เจอบ่อยนะครับก็ตัด นะฮะแล้วอีกอย่างก็คือ ผมอยากจะรู้จริงๆนะครับว่าช่าง ที่อยู่บ้านผมเนี่ยผมต้องถามผมต้องผมต้องศึกษานะครับเพราะว่าที่ผมพูดมายาวๆเนี่ยก็คือราคานะครับราคา ราคาเนี่ยที่ผมตั้งไว้ก็คือหกสิบบาทนะครับเพราะว่าห้องมันเป็นห้องแอร์ไง ห้องแอร์นะครับเด็กโตที่เด็กโตที่ไปตัดที่ร้านแถวบ้านนะก็ห้าสิบบาทนะครับซึ่งผมก็เอาห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับไม่ได้เอาแพงมากมายนะครับก็ ไม่ได้เอา หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบไม่ได้เอาขนาดนั้นนะครับก็แค่ห้าสิบบาทนะครับพอ คิดว่าน่าจะ เอ่อสำหรับร้านใหม่เนาะ สำหรับร้านใหม่อย่างเราเนี่ยก็คงต้อง คิดหนักเหมือนกันนะครับ แต่ก็เอาประมาณนี้แหละนะครับหรือเอาจะอาจถูกนี้กว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะเอาประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือเด็กเล็กสี่สิบบาทเด็กเล็กเนี่ยก็ ก็จะนับตั้งแต่นะครับ เอ่อ นับตั้งแต่ไอ้นั่นเลยนะครับนับตั้งแต่เข้าอนุบาลนะครับ อนุบาลหนึ่งนะครับตัดทรงนักเรียนทรงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเด็กเล็กนะฮะถึง น่าจะถึงป หก นะครับถึงป หก ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นมัธยมเนี่ยเริ่มเด็กโตแล้วนะครับเด็กโตก็ห้าสิบบาทนะครับเพิ่มมาอีกสิบบาทนะครับ ก็คือค่าแอร์ผมด้วยนะครับค่าแอร์ก็เพิ่มแค่ห้าสิบบาทเองเอ้ยสิบบาทเอง นะครับค่าแอร์เพิ่มสิบบาทนะครับสำหรับเนี่ย ผู้ใหญ่ก็หกสิบบาทนะครับแต่นะครับผมอยากจะรู้นะครับว่าช่างแถวบ้านเนี่ยเขา โกนหนวดบวกราคาเพิ่มหรือเปล่า นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะรวมกัน นะฮะตัดผมด้วยโกนหนวดด้วยนะครับ แต่ผมเห็นในกลุ่มหลายๆคนนะครับก็คือโกนหนวด เพิ่มอีกราคาหนึ่งนะครับไม่ได้ไม่ได้รวมกันนะครับก็คือตัดผมต่างหากโกนหนวดอีกต่างหากนะครับ ซึ่งไอ้ป้ายเนี่ยผมก็คิดว่าจะ อยากจะทำอยู่นะครับเพราะว่าโกนหนวดเนี่ยมันก็ ผมไม่อยากรวมไง นะฮะรวมก็ได้เหมือนกันนะครับเวลาเรากันขอบกันอะไรเราก็ใช้มีดโกนนะครับแล้วทีนี้เราไม่อยากทิ้งมีดโกนเราใช้กับคนนี้แล้วไงเราก็มาโกนหนวดโกนอะไรให้เขานะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำให้ทุกอย่างนะครับ แต่ไม่มีของผมเนี่ยไม่ทำ ไม่ได้ทำแค่หูนะครับไม่ได้ทำแค่หูล้างตาไม่ได้ทำนะครับ ก็คือ เราผมเนี่ยไปเรียนสายก็เป็นสายวินเทจนะครับไม่ได้สาย barber แถวแบบแบบโบราณโบราณนะครับเป็นสายอ่า ทันสมัยนิดนึงนะครับก็ผมก็ต้องเรียนนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าผมก็คือผมเรียนสาย เอ่อวินเทจสายฝรั่งมาแล้วทีนี้ผมไม่เอาเกี่ยวกับพวกนี้เลยนะครับผมต้องเอาทุกอย่างนะครับเพราะว่า เรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แล้วนะครับก็จะต้องมีนะครับการทำผมของผู้หญิงด้วยนะครับ ซึ่งผมก็จะต้องก็ต้องเรียนรู้นะครับสำหรับผมผู้หญิงนะฮะซึ่งผมผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ ซับซ้อนนะครับ ซ่อนเงื่อนมากนะครับแต่นะครับเวลา ทำออกมาแล้วได้ตังค์เยอะมากนะครับผมผู้หญิงเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับผมผู้หญิงเนี่ยเราต้อง เรียนรู้นะครับสำหรับผมผู้หญิง โอเคก็เดี๋ยวเราจะไป สั่งป้ายกันเลยนะครับโอเคก็โอ้โหพูดมาขนาดนี้ห้านาทีแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านป้ายเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอตัดไปเจอที่ร้านป้ายนะครับ Let's go โอเคครับผมตอนนี้ก็สั่งป้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับป้ายอันนี้ก็อยู่ที่ ทวีสินการป้ายนะครับที่ชุมแพนะครับเนี่ยก็เป็นอันนี้นะฮะจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับ ป้ายตัดผมชายนะครับราคาก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ของผมเนี่ยทำหน้าหลังด้วยนะครับมีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับ ไม่ได้มีหน้าเดียวนะมีสองหน้านะครับ ก็คือ ก็คือป้ายเนี่ย มันจะตั้งอยู่ด้านหน้าเอ่อทางถนนนะครับไปทาง หมู่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับก็คือเอาไปตักดักด้านหน้าเลยนะครับก็จะเป็นป้ายป้ายแค่ว่า ตัดผมชายแล้วก็จะมีลูกศรชี้เข้ามานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัดผมชายแล้วก็จะเป็นลูกศรชี้เข้ามาเหมือนกันนะครับ เข้าใจมองมองคิดภาพออกไหมครับ ก็จะเป็นลูกศรนะครับ ชี้เข้ามานะครับ ตัดผมชายนะครับ ตัดผมชายตัดผมชายเห็นสองฝั่งนะครับ ส่วน อีก ป้ายหนึ่งนะครับก็คือป้ายหน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านนะครับก็ สองฝั่งนะครับราคาก็ตามนั้นแหละนะครับก็คือเด็กเล็กสี่สิบบาทเด็ก โตนะครับเด็กโตเนี่ยหกเออห้าสิบบาทนะครับส่วนผู้ใหญ่เนี่ย หกสิบบาทนะครับส่วนทรงแฟชั่นต่างๆเนี่ยเอาหนึ่งร้อยบาทนะครับ คงไม่มีใครตัดแฟชั่นหรอกมั้ง นะครับโอเค เพราะว่ามันราคาแพงหรอมั้งนะครับแต่ที่ในเมืองแถวในเมืองนะเขาตัดแฟชั่นล้วนๆนะครับแถวพวกรองทรงเนี่ยจะไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่นะครับ จะมี ตั้งแต่ วินเทจนะครับสายวินเทจนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ก็แฟนผมไปซื้อ ของอยู่นะครับก็นั่งรอไปนะฮะ เดี๋ยวก็กำลังจะกลับแล้วนะครับเขาบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ป้ายนะครับพรุ่งนี้นะครับช่วงประมาณสักบ่ายๆนะครับเดี๋ยวเขาจะโทรไปบอกนะครับ ก็ต้อง รอให้เขาโทรมานะครับเวลามาบางทีอาจจะเสียเที่ยวนะครับยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคก็ เดี๋ยว ยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะไปซื้อของหรือจะไป บ้านนะครับโอเคก็ ตัดไปอีกฉากหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ได้ป้ายมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวานก็จ่ายเงินแล้วนะฮะก็เป็น จำนวนสองป้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะดูป้ายอันนี้ก่อนนะครับ ตัดผมชาย อันนี้ผมจะเอาไปติดอยู่ด้านหน้า อันนี้นะฮะเห็นไหมตัดผมชายมีมีกรอบ สีดำด้วยนะครับเห็นไหมตัดผมชายแล้วก็มีลูกศรนะครับ อันนี้ทำหน้าหลังนะครับทำทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเป็นลูกศรนะครับ นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกป้ายหนึ่งนะครับ ดูอีกป้ายหนึ่ง เห็นไหมครับ ตัดผมชาย เด็กเล็ก สี่สิบ บาท เด็กโต ห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่ หกสิบ บาท วินเทจแฟชั่น หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยว จะลองเอาไป ทาบไว้ด้านหน้าดูนะครับ โอเค เราเดี๋ยวผมจะให้ นางแบบนะครับ มาถือป้ายนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้มันดูแบบ สมจริงมากกว่านี้นะครับ ผมก็ก็จะ ติดไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้นายแบบถือไว้นะ นางแบบถือไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าผมจะเป็นลูกค้านะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห สวยมาก นะครับ ดูนางแบบนะครับ เห็นแต่ขานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่า ชัดเจนดีนะครับคำว่าตัดผมชายนะครับ โอ้ ชัดเจนมากนะครับ ได้เลยนะเนี่ยนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นะ เดี๋ยวให้นางแบบถือชูป้ายตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ต้องเก็บเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เอามานี่มา โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือผมจะให้ดูด้านนะ <laughs> รถผ่านมา ผมขำนะครับ โอเค อันนี้ <laughs> โอเค ผมเฮ้ยหันหันหันอีกด้านหนึ่งหันอีกด้านหนึ่งอันนี้มันตัดผมชายไปด้านนี้แหละ เออ นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ เออ ตัดผมชาย นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ นะครับ ถือว่า ดีเลยแหละนะครับกำลังดีตัดผมชายเนี่ย ประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ดีเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับนางแบบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะฮะต้อง ใช้นะครับ เสา ไม่งั้นก็เอาเป็น ราวแขวนนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็ต้อง เนี่ยนะฮะผมทำเป็นเป็นเป็นที่แขวนอย่างนี้นะฮะให้สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ สอดทะลุเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำให้มันเป็นกลมๆอย่างนี้นะ แล้ว แล้วมัดนะครับ อันนี้ก็คือทำแขวน นะครับ นะก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะติดให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ทำมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับ ชอบผมชอบเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ตรงตามที่ผมออกแบบนะครับ หรือว่าเกินคาดผมเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือมีขอบสีแดงนะครับ background สีขาว ตัวหนังสือสีแดง แล้วก็มี ลาย ขอบนะครับ ตรงตัวหนังสือนะครับ ก็เป็น สีดำนะครับ เป็นฟอนต์ปกตินะครับ เป็นฟอนต์แบบ ภาษาไทยแบบ ไม่ไม่ได้ทำให้มันเป็นออกแนวๆเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นปกตินะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมได้ เห็นนะครับถึงการพัฒนานะครับของร้านเรานะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปและให้กำลังใจตลอดมานะครับ ถึงพันซับแล้วนะครับ ผมดีใจมากนะครับ ก็ ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ